สวัสดีครับทุกคนผมNuayNeuahนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Fury Survival นะผมนะ ก็ผมจำได้ว่าเกมนี้ผมเคยเล่นไปแล้วนะเมื่อนานมาแล้วแต่ก็เล่นไม่จบ ซึ่งผมก็จะขอมาเริ่มเล่นใหม่เลยแล้วกันนะ ไป
Oh man,
โอ้ย
my head.
เวนเอ้ยปวดหัวชะมัด
What happened?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Where's everybody gone?
คนหายไปไหนหมดอะ
What happened to the factory?
ทำไมโรงงานพินาศแบบนี้เนี่ย
I need to get home. Anna's probably waiting for me.
ฉันต้องกลับบ้าน แล้ว แอนนากำลังรอฉันอยู่เลย
What the damn it?
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
Who messed up my car?
ใครทำรถกูพังวะ
She's junk now.
ดูรถกูพังเลยเนี่ย เสียงซอมบี้
What was that noise?
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
I'd better go check it out.
ขอไปดู เลยดิ
This stick looks useful.
โอ้มีกระบอกตรงนี้ ด้วย
Best take it with me.
น่าจะมีประโยชน์ น่าจะมีประโยชน์นะเนี่ย เอาไปด้วย โอเค ใช้ปุ่มซ้ายล่างเพื่อบังคับ เกมนี้มีภาษาไทยนะครับผมนะ แต่เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งว่าเกมนี้มีแบบว่าเสียงหรือเปล่านะ โอเคผ่านนะผมก็คือไอคลิปของผมยังมีเสียงอยู่ ก็หวังว่าจะมีเสียงอย่างนี้ต่อไปนะ มีซอมบี้ซ้ายล่างอย่าเพิ่งไปดู ขอดูรอบๆก่อน ตรงนี้มีอะไรบ้าง ไม่เล่นนานแล้ว อะไรเนี่ยฮะ
Ugh,
บ๊อบ
Bobby?
บ๊อบ บ๊อบบี้
What happened to you?
นั่นคุณทำอะไรอ่ะ วิ่ง วิ่งแล้ว ว้าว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 อะไรเนี่ยกดคลิกขวาล่างเพื่อโจมตี ฟาด นี่แหละ ฟาด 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 เก่งมาจากไหนแล้วฮะซอมบี้
Bobby,
อ๋อ บ๊ อบ
I'm so sorry.
ผมขอโทษ
What the hell happened here?
เกิดอะไรขึ้นที่นี่วะเนี่ย ตัวละครบน โอ้ ซอมบี้เต็มเลย ไม่ได้มีแค่ซอมบี้
My God!
โอ้ พระเจ้าช่วย Furry Zombie เอ้ย Furry Survival เฮียซอมบี้มาจากไหนวะ โอ เคไป
I hope I can be with them again soon.
ต้องรีบออกมาจากที่นี่แล้ว โอเค ไป ตามลูกศรไป
I need to leave the factory. I need to leave the factory.
มันต้องออกมาจากโรงงาน
I can't stick around here.
ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว โอเค ตามลูกศรไป ซอมบี้ รออะไรล่ะ ฟาด เอ้ย จะตี ฟาด ฟาด บอกเลยว่าเกมนี้เล่นมันครับ มันมาก ตีได้ไหม อีกา อีกา ฟาดได้ไหม ได้ ผมจำได้ว่ามันตีของได้ ตีเอาของ เก็บ อะไรไม่รู้แต่เก็บมา เก็บมา ได้รับวัตถุดิบ ฟาดได้ไหม ได้ ขอตีหน่อยดิ เอ้ย ซอมบี้อย่าพึ่ง เอ้ย ใจเย็น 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 เยอะ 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 เยอะเหรอ เยอะหรือไง เยอะ เยอะเหรอ เยอะแล้วไงวะ เยอะเหรอ เยอะแล้วไง เยอะใช่ไหม <laughs> มี เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าพึ่ง ขอตีฉากก่อน ฉากเกมนี้มันตีได้ผมแล้วมันได้ของ ต้องขออนุญาตฟาร์มนะครับ เพราะเกมนี้มันต้องฟาร์มเหมือนกัน มันจะได้เล่นเทพๆ เฮ้ย มา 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 ไอโบ ออกไป ไอโบ ไอโบ ถอยไป เก็บของ ได้กระสุนด้วยนะ แต่ยังไม่ได้ปืน ฟาด ฟาดกล่อง ได้เศษไม้มา ซอมบี้ คนตาย ฟาดรถได้โอเคฟาด เบสบอลฟาดรถ โอ้ได้เสื้อมาวะสวยสวยสวยเฮ้ยไอโบถอยไปไอโบ ถอยไปถอยไปอย่าเข้ามาอะไรมึงเนี่ย อยากแดกลูกไม้เหรอ ฟาดได้รับของมา พังฉาก พังฉากเอาของได้ เอ้ยก็พังบ่อยๆพังได้ไหมพังได้ก็พังเลยมา เก็บเกรดความบ้าคลั่งด้วยน่าจะตีแรงขึ้นมั้ง ไม่รู้แต่อุ้ยเยอะเกินเยอะเกินถอยถอยเอ้ยเยอะ เยอะเกินไปแล้วเยอะไปแล้วนะมึง เยอะเกินไป ตีอะไรว้าว <laughs> ไอพวกซอมบี้เอ้ย อย่ามาลองดีกับคน ทำงานโรงงานร่างกายแข็งแรงทุกคน เฮ้ย มาอะไรเยอะแยะเฮ้ย แค่คนเดียวเอง ลุมเหรอลุมเหรอ ลุมเหรอสู้ไม่ได้แล้วลุมเหรอ <laughs> สู้ไม่ได้แล้วลุม แต่ก็งั้น ทำได้แค่นั้นแหละเอ้ย ฟาด ตีไม่ได้นี่มันไม่ใช่ฉาก มันก็เป็นฉากแหละแต่มันตีไม่ได้ เก็บอะไรอะขวดน้ำ พังได้ไหมอันนี้ก็จะพังไปทั่ว
Why are there so many corpses?
ทำไมศพมันถึงเยอะขนาดนี้วะเนี่ย
There are more dead here than I imagined.
โอ้ย
The factory's become some kind of new age hell.
มีศพเต็มที่นี่หมด เลย โรงงานที่นี่แม่งอย่างกับนรกเลยเอ้ยออกไปอย่าโอ๊ยโดนฟาด ฟังแล้วไง เลือดอ๋อแถบด้านบนคือพลังชีวิตนะผมแล้วก็มีความหิว เป็นแบบค่าไอหิวน้ำค่าความกระหายแล้วค่าความหิวด้วย ผมจำไม่ได้ว่าแต่ก่อนมันมีไหมแต่ว่าก็นะเก็บมาก่อนก็มันบอกว่า survival ก็ต้องมีหิวน้ำหิว น้ำหิวอาหารนี้แหละ
เหรอวะ
บางเกมมันต้องมีก็ได้มั้งสภาพอย่างนี้ ต้องจำเป็นต้องมีด้วยเหรอวะเนี่ย โอเคขึ้นบน อะไรวะเนี่ย รถพุ่งมา รออะไรอะครับหลบสิ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เล่นอย่างนี้มันไม่มีเตือนเลยนะต้องดูเองเอ้ยโอ้ยโดน ชนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ก็อย่าโดนชนดีกว่า มานี่อ๋อมันเป็นร่องโอเค หลบอย่างนี้หลบอย่างนี้ ดูเป็นละ อย่าให้กูอ่านได้ถ้าอ่านได้ก็จะหลบง่ายอย่างนี้แหละ ตัวละครมันเดินช้ามากเลยวะต้องหารองเท้า นั่นแน่แน่ไม่ได้แดก มาในนี้ เกม save มีความบันทึกความคืบหน้าแสดงว่าเกม save เอ้ยฟาด ได้ไม่รู้คุกกี้ที่บีบอัดคืออะไรวะ หมายถึงแคคเกอร์ปะ เอ้ยหมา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  หมาเหรอหมาแล้วไง หมาเหรอหมาเนี่ยแหละทางของกูตี ฟาด เฮ้ยอย่าเข้ามา ฟาด ตีโดนได้ไงวะหันหลังนะเว้ย โอ้หันหลังนะเว้ยฟาดรถ ทำลายข้าวของ ไปเล่นเป็น GTA ไปได้ไอ้เวน อะไรเนี่ยโอเคทางนี้มีทางต่อ โอ้โห โรงงานมึงล้ำขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยมีซอมบี้ขี่อันนั้นอยู่ ช่างมัน อย่าไปยุ่งกับเขาเลย ไม่ได้เช็ค inventory เลยช่างมันเถอะ ผมมาเพื่อเล่นอย่างเดียว อันนี้อะไรเนี่ยอ้าวกดคุยได้ไหนดิ เฮ้ยพวกพี่น้องน่าจะหมายถึง bro นะเฮ้ยพวก คุณรอดคุณยังมีชีวิตโอ้ยเฮียกูไม่ค่อยชอบภาษาไทยเลยฉันยังมีชีวิตรอดอยู่อ่านไปแล้วกันเพราะมันนี่บทพูดขึ้นมา ในที่สุดก็ได้พบผู้รอดชีวิตสักทีนะ พวกเราไปจากที่นี่กันเถอะ ไม่ โอ้ไม่ต้องเปลืองแรงหรอกฉันโดนมันกัดแล้ว ให้ตายเถอะไอ้พวกสัตว์ประหลาดนั่นพวกมันคือตัวอะไรวะน่ะ พวกมันเป็น มันเคยเป็นคน แล้วตอนนี้กลายเป็นซอมบี้แล้ว ฉันก็ใกล้จะกลายเป็นเหมือนพวกมันเหมือนกันน่ะ เอาปืนนี่ไป ยิงมาที่ฉัน แล้วหนีไปจากที่นี่ซะ ไม่ ผมไม่อยากทำอย่างนั้น มากับผมเถอะนะ ยิงมาที่ฉัน ฉันทนไม่ไหวแล้ว เรียบร้อยยิงทิ้ง ผมจะเผาศพคุณเองพวกสัตว์ประหลาดจะได้ไม่มาใกล้คุณไปสู่สุคติเถอะโอเคต้องหาทางไปอะไรไม่รู้ ทีนี้เราก็ได้ปืนมาแล้วแล้วไปไหนต่อกลับทางเดิมโอเค reload ได้เปลี่ยนกระสุนได้ไม่เอาครับ ฟาดดีกว่า เน้นฟาด อาวุธฟาดเรือของดีโอ้กระสุนเก็บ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  level up เสียงซอมบี้ไหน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 อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งกูตีรถก่อนขอเวลานอก เฮ้ยบอกขอเวลานอกโอ้ยพวกนี้มันฟาดไม่ยั้งได้เอาเบสบอลไปแดกเอ้ยฟาดฟาดฟาด อยู่ดีไม่ว่าดีเอ้ย ลองใช้ปืนหน่อยก็ได้มีตั้ง100 กว่านัด แต่ปืนมันพังของไม่ได้เอ้ยเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนกันเปลี่ยนปืนใจเย็นใจเย็น อะไรยิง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 โอ้ยโอ้โหยิงงี้ด้วย มาเข้ามา เปลี่ยนแม็กยิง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  อ๋อปืนก็พังฉากได้ โอ้เบสบอลดีกว่าเฮีย มันนั้นเกิน ตีไอ้เฮ้ยได้อะไรอะ หินทั่วไป เอามาทำไมวะเนี่ย ลูกศรชี้บอกต้องลงล่างแต่ผมขอไปทางนี้ก่อนเฮ้ยฟาร์ม มันต้องฟาร์มซะหน่อยเอ้ยเอ้ยฟาร์ม มีน้ำด้วยเอ้ยตีก่อน เอ้ย ผมขออีกสักหน่อยแล้วกัน จะไม่ฟาร์มเยอะมากมันจะได้ไม่เสียเวลาตรงนี้ไปได้ไหมขอเดินมาดูหน่อยดิไม่ได้โอเค ข้างหลังก็จะไม่แวะแล้ว เดินไปเรื่อยๆโอ้มีของให้เก็บ โอเคต้องลงมาทางนี้เปลี่ยนปืนหน่อยแล้วกัน reload ไป
What the? Never seen a creature like that before.
อะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็นตัวประหลาดนี้มาก่อนเลยวะเนี่ย
Ah,
โอ้ย
crap he spat out really burned my skin.
ไอพวกของเหลวนี่มันอะไรเนี่ยเหมือนเผาผิวหนังฉันเลยโอเคเมื่อกี้มันพูดนะผมนะตัวละครเราพูด ฟาด เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วยิงโอ้โหยิงทีเปลี่ยนแม็กยิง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  มาดิเข้ามา ยิงโอ้ยชิบหายแล้วกระสุนหมด ปืนไม่ค่อยสะใจเลยวะยิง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  เออนั่นแหละ โอเคเก็บของยิงและเก็บของ เฮ้ยตอนนี้ผมหิวอ๋อนี่ไงสามารถกดมุมนี้ล่างเพื่อกินได้ดื่มหน่อย ดื่มเข้าไป กินอาหารด้วย เอ้ยฟาดหน่อย คอคล้องหน่อย ทางผ่านก็ตีหน่อยเอ้ยใจเย็นใจเย็นเอ้ยอะไรแล้ว อะไร มึงจะเอาอะไรนักหนาโอ้ยโอ้ยไอ้นี่ไม่ธรรมดา โอ้ยไอ้นี่ไม่ธรรมดาต้องยิงต้องยิงต้องยิงไอ้นี่ไม่ธรรมดา อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยอันนี้คืออะไรวะ น่าจะเป็นอันนั้นอ๋อ skill น่าจะเป็น skill ยิงยิง มันไม่ตายวะเฮ้ยเฮ้ย โอเคได้ของ เปลี่ยนแม็ก ไปไหนต่อวะเนี่ยลงล่าง โอเคเกม save เฮ้ยอะไรอะ แมงป่องแมงป่องโอ้ปืนไม่สะใจฟาดนี่แหละฟาดนี่แหละคือดีเอ้ย ฟาด ฟาดโอ้เยอะเกิน อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมึงอะไรเราฟาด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  เข้ามาเข้ามาเลยเอ้ยเอ้ย ฟาดให้ตายให้หมดฟาดทั้งตี ไปเดินผ่านเลยขี้เกียจตีละ เข้ามาเลยหัวซอมบี้ดีกว่า เกมนี้เล่นเอาวันได้เอ้ยขวางทางเว้ย โอเคเดี๋ยวเอ้ยแมงปองแมงปองแมลงเฮียอะไรวะเนี่ยเอ้ยตีโคตรแรง หิวแป๊บ แมลงตีแรงมากเอ้ยแมลงอีกแล้วห้อยไปเอ้ยแมลงเวน ตัวอะไรวะเนี่ยคล้ายๆแมงมุม ไม่รู้ละไปละ อะไรอะเอ้ยแมลงเวนเอ้ยรีบไปอย่าขวางทาง โอ้ได้เสื้อด้วยได้เสื้อได้กระสุนโอเคดี โอ้ยเลือดผมจะหมดแล้วนี่ว่ะเพิ่งเห็น หิวแป๊บ หิวแป๊บหิวแป๊บ รีบเกิดเหตุขัดข้องเอาละ อะไรวะเนี่ยเตรียมปืนก่อน บางครั้งปืนก็ดี ไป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  ขึ้นมาเรื่อยๆ มันเหมือนทำให้ลุ้นนะไม่รู้จะทำให้ลุ้นมาทำไม มาตรงนี้ เต้าหลอมเสียหายอ้าวอะไรวะเนี่ยทำไมเต้าหลอมเสียหาย พื้นที่เปลี่ยนไปเป็นสีแดงวะอุ้ยมีอะไรหล่นมาบนหัวด้วยวะเนี่ยต้องระวังต้องระวัง ไป ไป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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง หล่นมาใส่หัววายอย่าพึ่ง ไม่โดนไม่โดนไม่โดน เล่นอย่างนี้รอดปะวะโอเครอดอยู่ พยายามจะเจ็บมาก พยายามจะเจ็บมากโอเครอดเอ้ยหลบก่อนหลบก่อน ไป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  เร็วสิวะเร็ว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 อุ้ยไม่โดนได้ไงวะเนี่ยสะเก็ดเหรอ โอ้หิวแป๊บ ไม่เป็นไรยางมีเยอะ ยางมีตั้ง10 กว่าอัน ลิฟลอยเกิดเหตุขัดข้อง ฮะอะไรวะเนี่ย ศัตรูและลอกที่หนึ่งปรากฏตัวเฮ้ยมีมาเป็น wave มาเป็น wave มาเป็น wave เปลี่ยนแม็ก โอเค แคบๆอย่างนี้ปืนไม่น่าสะดวกฟาดนี่แหละ โอ้ยต้นตีฟาดฟาดฟาด มาเข้ามา ไม่ใช่นะเหือกระสุนหมดแล้วผม reload ไม่ทันฟาดต้องฟาดแล้วเฮ้ยมาใช้ skill ฟาด กิวแป๊บ เข้ามา Engineering เฮ้ย เอ้ยระเบิด Engineering ตีตีโดนลุม เฮ้ยเปิดก่อนได้เปรียบ เอ้ยมาหาไปตีใครเปิดก่อนได้เปรียบโอ้ยโดนลุมหายแล้วเอ้ยฮิวแป๊บเอ้ย ปั๊มยาโอ้ยโอ้โหมันตีโคตรแรง ฮิวแป๊บฮิวแป๊บ ฮิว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 โอ้เยอะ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 แบบนี้ไปเลยรับศึกทางเดียวฟาดฟาด หนึ่งสู้กับร้อยอาชีพมันอะไรวะเนี่ย ตัวล็อกที่7ยังไม่หมดอีกเหรอใจเย็น เข้ามา เข้ามาเลยเอ้ยมีตัว ลอย มีตัวลอยโอ้ยมีตัวลอยมีตัวลอย ต้องยิงอันนี้ต้องยิงอันนี้ต้องยิง โอ้ยโอเคโอ้จะตายจะตายจะตาย ยังไม่หมดอีกเหรอยิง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 เฮ้ยเฮ้ย ถอยไปถอยไปถอยไป ต้องยิงแล้วต้องยิงแล้ว โหลด มาเข้ามาตัวล็อกที่9มันยังไม่หมดอีกเหรอมันเยอะเกินเฮ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วนเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย มันมีอย่างงี้ด้วยเหรอเฮ้ยทำไมตอนกูเล่นไม่เห็นจำได้โอ้ย โอ้มีพิษด้วยพ่นพิษ เฮ้ยไกลเกินไปไกลเกินไกลเกินไกลเกิน เป็นแม็กเป็นแม็ก มันมีงี้ด้วยเหรอวะเนี่ย เอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย ยิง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  ไม่จบใช่ไหมเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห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 โอ้มี skill ด้วยว่ะซอมบี้มี skill ว่ะ โอ้ยเหี้ยโดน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  เฮ้ยมันบล็อกมันบล็อกมันบล็อกเลยไง บล็อกก็ต้องทำไงวะเนี่ยต้องฟาดอย่างเดียวเหรอ โอ้โหมันจะให้กูไปยืนบอกงั้นมึงบ้าปะเนี่ยโอ้ตายดิวะ เฮ้ยโอ้โห บังคับสู้ด้วยอาวุธอย่างนี้ใช่ไหมได้ออกไปออกไปกูยืนแทง ยืนแทงเอาก็ได้ เลือดกูเยอะเลือดกูเยอะมากโอ้ไม่ไหวละไม่ไหวละเลือดเยอะเกินก็ไม่ดี เฮ้ยออกไปออกไป ยิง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 เฮ้ยบางครั้งยิงไม่โดน เอ้ยแตกก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าขอโทษ เอ้ยได้ปืนใหม่มาว่ะสุดยอดสุดยอด ไปทางนี้ไปทางนี้ ทางนี้ไปไหน เฮ้ยซอมบี้ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนอย่าพึ่ง อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเอ้ยนั่นแหละ เปลี่ยนแม็ก โอเค อย่าไฟได้ไหมไม่น่าได้ เอ้ย มามามาเข้ามามีปืนใหม่แล้วเว้ย เข้ามาเลย <laughs> ตาย โอ้ อ๋อผมลืมบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยเล่นมาถึงขนาดแล้วว่าผมเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมนะ รู้สึกเป็นหวัด เฮ้ยมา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  อ้าวกระสุนหมดแล้วอ่ะ หายแล้ว กระบองไหมปืนพกดีกว่า เฮ้ยกระบองนั่นแหละดี นี่ตีได้ไหมตีไม่ได้ เฮ้ยมี skill ใหม่ว่ะ skill อะไรวะเนี่ย โอ้วิ่งไวขึ้น ไปเลย ต้องพังฉากแล้วเอากระสุน เอ้ยอะไรนั่นเนี่ยอะไรเราเฮ้ยถอยไปถอยไปฟาดฟาดฟาด ฟาด ออกไปตาย กระเทาะหัวมันเอ้ย อะไรเนี่ยเศษผ้าของพยาบาลได้อยู่ ดื่มน้ำแป๊บ หิวโอ้ยายาเกือบโดนพัน โอ้ผมได้แต่กระสุนปืนพกกับปืนกลไม่ได้เลย เอ้ยนี่แหละเยี่ยม เปลี่ยนแม็ก มา เดี๋ยว ตีเอาของก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ข้างหน้าต้องเจอตีนแน่ๆ รู้สึกได้มันแจกอย่างนี้ เกมแนวนี้แจกของไม่ใช่เรื่องดี โอ้โห โคตรพ่อถัง ฟาด ฟาดฟาดฟาด เฮ้ย ตีเอาของตีเอาของ ฟาดเข้าไปมา เอาไปทางไหนวะเนี่ย อ๋อทางนี้โอเค เฮ้ยซอมบี้ ซอมบี้ขี่ลิฟต์เป็นด้วยวะ เออ ดี ดีดี
I can get to the dock faster in this.
เครื่องจักรนี้จะสามารถพาฉันไปที่ท่าเรือสินค้าได้
The main entrance is just up ahead.
ประตู ไม่ไกลจากที่นี่แล้วตอนนี้ ผมแบบว่าอ่านซับไปด้วยแล้วก็ฟังไปด้วยนะผมนะ โอเคไปไปไป นานจังว่าไหนบอกไม่ไกลไง อ๋อถึงแล้วถึงแล้ว <laughs> ใจเย็นใจเย็น อันนี้ก็อยากจะฟาดซอมบี้อย่างเดียวเลย เกมเขาทำให้เล่นอย่างนี้ นะไปทางไหน โอเคมีลิฟต์บอกให้ไปได้ก็ไปได้ ไหนสิทางข้างหน้ามีอะไรเสียงมาแต่ไกลเลยนะพวกมึง มาตายตาย ตายโดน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  โดนเฮ้ยกระสุนหมดใจเย็น มาเข้ามาโหลดเสร็จแล้ว โดนโดนซะโดน ตายตายตายเอ้ยกระสุนหมดใจเย็น ตาย โดน โดน โอ้โหมาเป็นฝูงเยอะจังวะเนี่ย คิดว่านี่เป็นวอซีหรือไงเอ้ยใจเย็นใจเย็น อย่าไปวอซี ตายโอเคสวยก็ยังไม่หมดอีก ตายได้แล้ว มันเปลืองกระสุน ไปต่อไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ หมดได้แล้วเฮ้ยหมาหมาหมาไอหมาสัญลักษณ์อย่างนี้โอ้โหมีกัดเป็นนั้นด้วย skill เดินเร็ว ยิง อะไรมันจะสู้อะไรไอหมาไอโบอย่าไอโบอย่าไอโบยิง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 เอ้ยกระสุนหมดใจเย็นไอโบ ถอยไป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  เอ้ยยิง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 พลาดมีการยิงพลาดเอ้ย skill ทำไมมันอึดจังวะ อึดเกินเอ้ยถอยไปไอโบ มาเข้ามาเข้ามา เอ้ยทำไมมันเอ้ยทำไมผมรู้สึกว่าฆ่าไม่ได้เออโอเค เหมือนยิงไม่เข้าไม่รู้เอ้ยปืนเออเอามา เหลือกี่นัดวะเนี่ย โอ้12นัดสุดท้ายเปลี่ยนดีกว่าไม่เอาละ เฮ้ยมีของต้องเข้าไปเก็บ อย่าขวางทางกระสุนทั้งนั้น เก็บมาให้หมดเอ้ยต้องเก็บละต้องฟาร์มก่อนขออนุญาตฟาร์มนะครับ ขออนุญาตฟาร์มขออนุญาตฟาร์ม ไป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  โอ้ฮิวแป๊บเลือดเหลือน้อย เออ ผมมีเลือด1,000 กว่าเลยวะเนี่ย น่าจะประมาณนะ อ้าวอันนี้อะไรเนี่ย โอเคขึ้นลิฟต์ไปต่อได้ ควักปืนเปลี่ยนแม็กแป๊บ ไปต่อได้ ไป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 ยังไงเนี่ย แจ้งเตือนแจ้งเตือน แจ้งเตือนอะไร โอ้โหลานกว้างอย่างนี้ boss fight แน่ๆมันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้แล้ว คำเตือน ป้องกัน มนุษย์
Looks like this guard bot is malfunctioning.
ไอหุ่นตำรวจนี้มันเป็นอะไรวะไอหุ่นนี้เป็นรักษาความปลอดภัยอะไรสักอย่างเอาไม่ทัน กำจัดเป้าหมาย
Damn it! I'm human!
ไอเวนเอ้ยกูเป็นมนุษย์นะเว้ย แต่คนขับแม่งไม่ใช่มนุษย์ มันถูกควบคุมโดยซอมบี้เรียบร้อยเอ้ยอย่าเข้ามานะเว้ยวิ่ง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 ก่อน อะไรตีอะไรมั่ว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 เอ้ย โอ้โอ้เจ็บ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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ซอมบี้มันฉลาด ซอมบี้มัน RPG ซอมบี้เกม RPG ก็จะเป็นแบบนี้ เอ้ยปล่อยขึ้นพลัง โอ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อ ยิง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 เออมาตีกูโดนได้ไงวะ เกินมาแล้วเกินมาแล้วโกงเหรอขี้โกงเหรอเย้ยวิ่งก่อน เลือดครึ่งหลอดนะโอ้ย เฮ้ยโอ้โหมันขี้โกงเลยวะเฮ้ยมันโกงเกินเอาไปเอาไปเอาไป โอ้ยมันก็ขี้โกงเกินไอ้เหี้ย เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอะไรวะเนี่ย จะรถแตกโอ้โหมันบังคับใช้มีไม่ได้ได้เข้ามา แทงแทงแทง ตีฟาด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 โอ้ย ตายตายตายกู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 ตาย มันก็เกินเอาเหรอเอาเหรอชิบหายชิบหายกูตายกูตายกูตายรีเลือดยืนปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊มโอเคเกาะมาแตกแล้วเกาะแตกแล้วใช้ปืนได้ ยิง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  มันก็เกิน โดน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  ไม่ตายเว้ย <laughs> ตราบใดที่เกมแม่งอนุญาตให้กูปั๊มยาได้เรื่อยก็จะยิงสู้ไปอย่างนี้แหละ เข้ามาเข้ามาเข้ามาเอ้ยวิ่ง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 โอ้โดนได้ไงวะเนี่ย เหิมก็โดนแล้วแหละหลบไม่พ้นไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ วิ่ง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  เย้ยมาโดนมาแล้ว มันจะตายได้ยังเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยกระสุนหมด กูยังมีปืนพก ยิงมันยิงมันยิงมัน ปืนพก เอาดิเอ้ยกูยังมีปืนพกนะเว้ย อย่าอย่าอย่า มา ไหนใครอยากจะลองดีอีกบ้าง ไอหุ่นเมื่อกี้กูว่าลองมาแล้วหัวล้มมาแล้วไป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  ยิงไม่ได้ไม่มีเป้าหมายโอ้อะไรวะ inventory ไอหน้าอะไรไม่รู้ขึ้นมาเต็มจอเลยแต่เดี๋ยวอย่าเพิ่งค่อยไปกดนอกรอบ ตอนนี้เล่นไปเรื่อยๆก่อน เมื่อไหร่จะออกจากที่นี่แล้วเนี่ยท้ายที่สุดก็ถึงประตูโรงงานใหญ่แล้วไปอยู่เลยทีเดียว มาถึงแล้วเว้ย โอเคออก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  โอเค ออกกันที่หน้าได้แล้วไหนดูดิมีอะไรบ้าง อะไรเนี่ย อ๋อในที่สุดก็เจอผู้รอดชีวิตสักทีแล้วคุณเป็นใครเองเหรอ บริการ ฉันเป็นบริการของบอสที่เป็นเจ้าของโรงงานแห่งนี้คนของฉันกำลังตามหาเขาอยู่คุณเป็นคนงานที่นี่สินะคุณเห็นเขาหรือเปล่า โรงงานนี้เหรอโรงงานนี้มันกลายเป็นนรกไปแล้วมันเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดมันไม่มีใครรอดหรอกคุณรีบหนีไปเถอะ ไม่ได้มันเป็นหน้าที่ของฉัน ฉันได้ส่งลูกน้องเอ้ยไม่ดิฉันได้ส่งลูกน้องฉันได้ส่งลูกสาวบอสออกไปแล้วที่เหลือก็ต้องตามหาบอสให้เจอ ก็ระวังตัวด้วยแล้วกันเรื่องของมึงเลยกูไม่อยากยุ่ง คุณดูอ่อนล้ามากเลยนะคุณสามารถไปหาอะไรกินได้ที่รถบัสวันสิ้นโลกได้เลยนะ ขอบคุณมากนะ ฉันจะรีบกลับบ้านแล้วเจอกันใหม่ เนี่ยเหรอรถบัสวันสิ้นโลก โอ้โหมีของดีเต็มหมดเลยก็ขอเลยละกันนะ เก็บให้หมดเลย โอเคนะผมก็ได้ผ่านวันนี้มาแล้ว ผมก็ได้ทำการแบบว่าสู้บอสของน่าจะเป็นช่วงแรกนะผมบอสตัวแรกของเกมได้จบแล้วผมนะผมก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันขออนุญาตไปพักเสียงก่อนนะผมก็ ไม่ลงคลิปนานเลย เพราะว่าเวลาว่างมีน้อยนะผม นะก็นะนักศึกษามหาลัยก็เป็นอย่างนี้แหละ ผมโอเคนะผมก็สำหรับเกม Fury Survival ก็ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมนะกดไลค์กับ Subscribe ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับผม